วันนี้นะครับ เราก็มาลองทีวี นะครับ มีเมนูที่ใช้ไอ้ Magic Remote นะครับ สามารถช่วยหา ช่องต่างๆที่เราต้องการได้ เริ่มต้นจาก แต่ AI เนี่ยมันมีข้อประหลาดคือมันไม่สามารถที่จะใช้ feeling ของเราได้นะครับ เช่น จุกรู
ไม่รับรู้เสียง โปรดลองอีกครั้ง
โอเย่
นี่คือผลการค้นหาสำหรับเย
ไม่เคย
พบรายการที่ตรงกันมากกว่าหนึ่งรายการ โปรดพูดให้ชัดเจนยิ่งขึ้น
มีเถียงด้วยเลย เลขที่ออก
นี่คือผลการค้นหาสำหรับดีออก
ไม่ใช่
นี่คือผลการค้นหาสำหรับฟางข้าวเดือนหกฝนก็ตกพร่ำพร่ำ